สิบสาม พฤศมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สิบสี่นาฬิกาของวันนี้เราได้ทำการแต่งกิ่งต้นต้นนี้นะครับ อายุหกปีหมอนทองนะครับ ยังไม่เป็นลูกนะครับ ปีนี้เขาเป็นลูกแค่ลูกเดียว ดังนั้นเราเราก็เลย คือแต่เดิมนั้นทุเรียนต้นนี้เขามีอาการป่วยนะครับ พอเขาป่วยเสร็จแล้วเราก็ทำการดูแลรักษาในที่สุดเขาก็หายแตกกิ่งแตกดอกออกมามากมายนะครับ เราก็เลยรูดดอกออกทั้งหมด มาวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม มิถุนายนเราได้ทำการแต่งกิ่งแขนงออกจนโล่งหมดเลย <laughs> นี่ถือว่าเป็นการแต่งกิ่งครั้งที่หนึ่งนะครับ ในปีนี้เราจะทำการแต่งกิ่งเพียงสองครั้งนะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราจะแต่งอีกประมาณเดือน ก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนนะครับ แล้วเราก็จะลุ้นเอาดอกในช่วงเดือนธันวาคมนั่นเอง ดังนั้นการแต่งกิ่งแขนงเนี่ยเราอาศัยว่าแต่งในช่วงที่วันที่มีแสงแดดมีลมพัดโกรไปมาอย่างนี้แหละครับ จะเห็นว่ากิ่งข้างล่างนั้นเราแต่งออกมาเยอะเลย เมื่อก่อนนั้นจะเป็นลักษณะว่าเราไว้กิ่งแขนงกิ่งอื่นๆ จนกระทั่งมันหนาตึ๊บเลย แล้วก็ฝนตกมา เจ็ดแปด วันที่ผ่านมานั้น เราหาจังหวะที่จะแต่งกิ่งยังไม่ได้ เพราะว่าฝนตกเราจะไม่ทำการแต่งกิ่งกลัวว่าแผลนั้นจะทำให้แห้งช้าและก็มีการเปียกนะครับ วันนี้มีแดดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬก็เลยทำการแต่ง แต่งกิ่งออกทั้งหมดเลยนะครับ การตัดยอดนะครับสำหรับต้นนี้เคยตัดยอดมาครั้งหนึ่งโน้นนะครับ ที่เห็นงอกขึ้นไปใหม่นั้น เราเคยตัดยอดมาแล้วหนึ่งครั้ง ครั้งนี้เรายังไม่ตัดยอดนะครับ เราจะตัดอีกประมาณสองปีข้างหน้านะครับ ถ้าหากว่าประสงค์จะตัดยอดอีกครั้ง ประโยชน์ของการแต่งกิ่งให้โล่งนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้ ลมพัดไปมาสะดวกแสงแดดเข้าได้ทุกทิศทุกทางนี่ครับต้นนี้เคยป่วยเมื่อก่อนนี่ใบเขาจะหนาตึ๊บนะครับ แล้วระบบรากของเขาไม่ได้รับแสงแดดจึงทำให้บริเวณตรงนี้นั้นรากเน่ารากเสียหาย เราใช้เวลารักษาอยู่ หกเจ็ด เดือนในที่สุดเขาก็หายนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ถึงขนาดว่ามั่นใจว่าเขาจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็พยายามที่จะแต่งกิ่งแต่งอะไรให้มันโล่งเพื่อให้เขาได้รับแสงแดด ส่วนต้นคู่ต้นนั้นนะครับ เราไม่ได้แต่งทีนี้ลักษณะการที่เราจะแต่งกิ่งแต่งอะไรนี้เราจะต้องรอให้ใบเขาเขียวแก่เข้มแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับใบเขาจะเขียวแก่แล้วเราจึงจะทำการแต่งกิ่งในช่วงจังหวะนี้นะครับ จากนี้ เมื่อเราทำการแต่งกิ่งแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการบำรุงดูแลรักษาทางระบบดิน ขั้นตอนของ การดูแลรักษาของเราจะใช้สามสเต็ปนะครับหนึ่งหว่านจุลินทรีย์ผง สองเราก็หว่านเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือราเขียวสามเราก็จะพ่นน้ำหมักให้น้ำหมักซึ่งมันเป็นธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อการสะสมอาหารให้เขามีความอุดมสมบูรณ์ เราจะทำการสะสม ใบประมาณสักสองใบนะครับอันนี้ถือว่าใบที่หนึ่งถ้าหากว่าได้สามใบจนกว่าถึงเดือนธันวาแล้วค่อยออกดอกอันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าพอใจ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ